โอเค ก็ เอาล่ะ สวัสดีนะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ยนะ
ก้าวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะ ใครว่าได้ยินเสียงก้าวก็เขาชื่อก้าวนะครับวันนี้เป็นเพื่อนผมที่โรงเรียนนะ ก็
ครับผมสวัสดีครับ
ใครไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะ
สวัสดีครับ
โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า <laughs> แก๊งซ่าล่าเนี่ยเอ้ยล่าไคจูนั่นเองนะครับ เอาล่ะ
ยังหน้าชื่อหน้าคลิปนั่นแหละครับ
<laughs> โอเค แหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย ลดกราฟิกก่อนนะครับทุกคน กราฟิกก่อนนะ กราฟิกกราฟิก อ่ะ
ปิดเพลงยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดเพลงยังเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
แต่ตอนนี้ก็จิตใช่ โอเคนะทุกคนแบบนี้มีชื่อว่าไคจู universe นั่นเอง แบบนี้เป็น map ที่ต้องต่อสู้กันนะครับเพื่อที่จะได้ตังค์หรือจะฟาร์มตึกก็ได้ อันนี้เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะ Bird Island นะครับ นะ ก็ถ้าจะไปดูวิธีการเล่นเพิ่มเติมก็ไปดูที่ช่อง Catbox TV นะครับ พี่เราจำชื่อไม่ได้ อ่ะนะครับ คือสามารถไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ใครเนี่ย ไฮเหรอ ใส่มาเลยไหมก้าวใส่มาเลยไหมเอามาเลยไหม
ยังใจเย็น
โอเค ขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ เอาล่ะ
อันนี้คือเป็นมิตรนะอันนี้คือเป็นมิตรนะครับ
แบบนี้ก็ต้องต่อสู้กันนะคะเพื่อจะได้ตังค์ โอ้ย
ตอนนี้เราเจอตัวใหญ่รังแกตัวเล็ก
เจอตัวใหญ่รังแกตัวเล็กนะทุกคน ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอาไหมเอาไหมยิงเลยยิงเลยยิงเลยไหมยิงเลยไหม
ยังมีกอซิลล่าบังอยู่
โอเค
กอซิลล่า
เดี๋ยวเขาคิดว่านี่
แรง จะตาย เดี๋ยวรอเขาไม่บังเป้าหมายเราอะ
อะไรวะเนี่ยต่อสู้กันเฉยเลยน่ะ ฝาแฝดต่อสู้กัน เดี๋ยวแบบพักนึงนะทุกคน เอาล่ะ กดเยตอนบึกเบสก่อน เราเป็นกอซิลล่าภูเขาไฟ แต่ว่าพอ Atomic Breath มาแล้วปุ๊บเป็นสีฟ้า
อีกตัวนึงด้วยอีกตัวนึงด้วย
อ๋ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
คอมโบคอมโบ
อู้แหลกมากเลยนะเนี่ยแหลกแหลกนะเนี่ยแหลกนะเนี่ย
แตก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 
แหลกแหลกแหลกจริงแหลกจริง เวลาอัดคลิปมันจะค่อนข้างแหลกนะ ค้างไปเลยเนี่ย อะไรลูก
ค้างแล้วเรียบร้อยไปแล้วเพื่อนปุ๊บ เพื่อนปุ๊บไปแล้วเด้อ
ไปแล้วไปแล้วคอมไปแล้วจ้าคอมไปแล้วจ้า
เดินวนๆกับพี่
คอมไปแล้วจ้าคอมไปแล้วจ้า โอ้ยกลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วจ้า เอาล่ะทุกคน เราจะฆ่าโชว์ฆ่าสักคนหนึ่งนะกันเลือกใครดีก้าวเลือกใครดีเลือกใครดี เลือกใครดีแป๊บนึงนะเวลาอัดคลิปมันแหลกมากเลยต้องลดกราฟิกให้มันแบบเหลือ4แล้วอะ
ไปเกาะอื่นดีกว่าเกาะนี้คนเริ่มเยอะแล้วไปเกาะอื่นดีกว่า
นะเราไปเกาะอื่นกันดีกว่า โอชินก็อดซิลล่าก็มาว่ะ
อีกครั้ง ชินมา ชินมาเนี่ยอันตราย
ชินมาอันตรายตลอด
ชินมาตอนเวลา2021เนี่ย
เฮ้ยฆ่าชินดีไหมวะ
ชินพลังเยอะ
ฆ่าชินดีไหมวะ
ชินเหรอเอาชินเลยเหรอ
เออเอาชินดีไหมชินนะชินนะ เอ้ย 2021มา
จะดีหรือ
โอเค
2021แล้วแหละบอกแล้วว่าอันตรายมันมีทั้ง2021มีทั้ง
โอ้โห
ชินและซิล่า
2021เลยว่า100ว้าว2021เลยว่า 100
2021 บอกเลย แค่ค่าเกือบค่า2021ได้ตอนนั้นแต่ก็ตายก่อน หมดจัดแบบ
โหดจัดประหลัดบอก กระทืบทำไมเนี่ย
ประหลัดลาออกจากโซก็บอก
กระทืบทำไม
ก็หมดจ้า
ตกใจหมดกระทืบ โอ้กระทืบเฉยเลย ไอแอมก็ซิล่าลาวาอ่ะถามนะทุกคน
ชื่อแก๊งเราว่าอะไรนะ
แก๊งซ่าล่าไคจู
แก๊งเราชื่อแก๊งเรา เอ็กซาล่าอาณานิคมนี่เราคือจะรับแต่2014นะครับ
เป็นทีมก็ซิล่า2014นั่นเองซึ่งทุกคนถามนะใครที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอาจจะถามก็ได้ว่า ทำไมไอ้ก็ซิล่า2014ถึงจะมี skin ลาวา ทำไมก็ซิล่า2014ครีบหลังเป็นสีแดง สีส้มสีแดงนะทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่า
เพื่อนผมใช้ skin นะครับผมเติมนะครับ
อ่ะ ใช้ skin นะเติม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  เติมเท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าจะซื้อ skin ต้องเติมเท่านั้นนะ กี่บาทวะ200 200 240 บาท200ไม่แน่ใจวะเท่าไหร่วะ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะ240 บาทนะไม่แน่ใจทุกคน โอ้ยแล้วมันแหลกมากเลยเนี่ย เล่นไม่ค่อยนี่เลย
ไปเกาะ
เอาจริงไม่ต้องตก
ภูเขาไฟดีกว่า
โอเค แบบนี้นี่ก็ ทุกคน
ค่อนข้างที่จะมีคนเล่นเยอะนะครับ
แบบนี้คนเล่นเยอะมากคนเล่นประมาณ 5,000 6,000 นะ ถึงจะไม่ได้เยอะมากก็เถอะ
เยอะกว่านั้น มีเยอะกว่านั้นขนาดคนกดไลค์เป็นหมื่นเลย
แต่ว่าเหมือนเขาจะเลิกเล่นมั้งไอ้พวกเนี้ย ไม่แน่ใจ นะครับทุกคน
เจอแน่หลงทางอ๋อนี่ไงเจอเกาะแล้วอันนี้เกาะอะไรวะ
เนี่ยเกาะฟลอริดาก็ขึ้นมาเกาะฟลอริดานี่มา
อ๋อ ไปผิดทาง
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการค่ายตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยอ๋อ โอเค
ยังอยู่ฟลอริดาใช่ไหมเนี่ย
รู้สึก อยู่ฟลอริดาอยู่ฟลอริดา โอเคไม่ต้องต่อสู้ก็ได้นะ
นี่ใช่ไหมอ๋อ
แบบนี้ไม่ต้องต่อสู้ก็ได้นะครับก็แค่ฟาร์มตึกก็ได้แต่ว่าฟาร์มตึกมันจะได้ตังค์น้อยนะทุกคน นี่
ถ้าเกิดเราฆ่าคนจะได้ตังค์เยอะกว่าการ
จะได้ตังค์เยอะกว่า
ฟาร์มตึกนะครับ
ครับ แบบนี้มีการกัน autoplay ด้วยนะ
ก็คืออะไร
คือ ไอ้นี่ห้ามไม่เนี่ยทุกคน คือในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเนี่ย จะไม่สามารถที่จะฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มแล้วไม่ได้ตังค์นะ นะทุกคน แล้วก็ถ้าโจมตีเป็นวงกว้างจะไม่ได้ตังค์เหมือนกันนะทุกคน นี่ทำงานก่อน
แล้วก็เล่นแบบนี้เพราะว่าความเครียดสามารถทำได้นะครับเพราะว่ายิงระบายความเครียดล้วนๆ
เออระบายความคิดล้วนๆทุกคน แต่ใครไม่เก่งอย่าเล่นนะ
แต่ถ้าเกิดใครเล่นในโทรศัพท์ต้องแรงนะครับ
โทรศัพท์ต้องแรงเท่านั้น ถึงจะเล่นได้ ไม่งั้นโทรศัพท์ระเบิดแน่
งั้นบอกเลยว่าแหลกแน่นอน
เอาล่ะ เดี๋ยว ก็มาเล่นกันอีกสักพักหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ
เฮ้ยตัวยิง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 
เฮ้ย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  มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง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 มันยิงมันยิงมัน
ซัดเลยซัดเลยซัดเลย
ซัดเลยซัดเลยทุกคน
มันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำไปแล้ว
นี่ซัดซัดแม่งเลยซัดแม่งเลยครับ เจอแบบนี้ซัดแม่งเลย ใครเก่งอย่าเล่นใครไม่เก่งอย่าเล่นนะอย่าทำแบบนี้นะทุกคน
แตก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 ตัวนึงแตกตัวนึง
ไม่งั้นตายแน่ โอเคนะ
ตัวนึงเกือบแตกแล้ว
ก็อัดคลิปมาได้7 นาทีแล้วนะ เพราะผมไม่สามารถอัดคลิปเกิน10 นาทีได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของก้าวด้วยนะครับ ช่องของก้าวมีชื่อว่าก้าวสายลุยนะครับ
ดาวสายลุยครับ
จะทิ้งลิงก์เอาไว้เลยนะ ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับ เอาล่ะ ก่อนจากลากันไปจะต้องมาคำลากันก่อนนะอ่ะกด R นะพร้อม
สาม
2 1กดเลย เอ โอเคนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ